ມາທຸກຄົນ ມາລຸ້ນກັນ.
ຄືເມັນບໍ່ມາ ກາຍມາປະມານຈັກມື້ແລ້ວວະ? ກາຍມາປະມານ 9 ມື້ ກາຍມາ 9 ມື້. ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເບິ່ງວ່າແບບ ຫຼືວ່າຕົວເລັກຈະມາທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາໄປລຸ້ນນຳກັນເດີທຸກຄົນ. ໄປ ລອງເບິ່ງນຳກັນ ແລ້ວມາລຸ້ນນຳກັນວ່າແບບຕົວເລັກຈະມາຫຼືເປົ່າ. ມາທຸກຄົນລຸ້ນ ຢາກໃຫ້ຕົວເລັກມາເນາະ ຢາກໃຫ້ຕົວເລັກມາ. ລອງເບິ່ງ ເຮັດຈັ່ງຊີ້ບໍ່ທຸກຄົນ ຫຼືວ່າເຮັດຈັ່ງໃດວະ? ບໍ່ເຄີຍຄືກັນ. ຖືກຕ້ອງໄໝຄະ?
ມາທຸກຄົນ ມາລຸ້ນກັນ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ຂີດແລກມາແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ 2 ຂີດ. ທຸກຄົນ ນ້ອງຈະມາຈິງໆຫຼືເປົ່າ? 2 ຂີດ. ອຸ້ຍ ທຸກຄົນ ເຂົາຈະມີນ້ອງແລ້ວອະ. ພີ່ອອບຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍທຸກຄົນ. ດຽວລອງອີກ ດຽວລອງອີກ ແລ້ວຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ທຸກຄົນ ຖ້າແບບນີ້ຄືມັນແມ່ນແລ້ວແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ສຽງສັ່ນເລີຍ ດີໃຈ.
ທຸກຄົນ ມັນໂຄດດີໃຈເລີຍ ແບບເວົ້າບໍ່ຖືກເລີຍ. ກິນເອງມາມາ ດີໃຈ. ແລ້ວມື້ນີ້ກໍແບບເປັນມື້ທີ່ແບບເປີດຮ້ານເຝີມື້ແລກເລີຍ ແບບເປັນມື້ທີ່ເປີດຮ້ານເຝີມື້ແລກ. ຊ່ອຍມາມ່າຫາເງິນເດີລູກ ມາຄ້ຳມາຄູນມາມ່າເດີ. ມື້ຄືນນີ້ຕອນນັ້ນເຮັດເຝີແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ນູນີ້ຄິດຕະຫຼອດເລີຍວ່າແບບ ຄືມີອີ່ຫຍັງຢູ່ໃນທ້ອງນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍບອກວ່າ ຄືແບບຄວາມຮູ້ສຶກເຮົາຫັ້ນນະ ຄືຮູ້ສຶກວ່າແບບ ເຮີ້ຍ ເຮົາຖືພາບໍ່ວະ ແລ້ວຄວາມຮູ້ສຶກແບບໄດ້ຍິນແວ່ວໆຫັ້ນນະ ແບບ ມາມ່າຢ່າທຳງານໜັກນະ ມາມ່າຣີບນອນນະ ກໍເລີຍວ່າແບບ ລອງຕວດເບິ່ງທຸກຄົນ ແດງແจ๋ເລີຍ. ຝາກແມ່ມືໃໝ່ນຳເດີ.
ແລະມື້ຖັດມາເຮົາກໍຕຽມເຊີໄພພໍ່ບ້ານກັນເລີຍຈ້າທຸກຄົນ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ພໍ່ບ້ານກຳລັງຖ້າຢູ່ໜ້າຮ້ານອາຫານ ແມ່ນບໍ່ ເຮົາກໍຕົວະພໍ່ບ້ານວ່າເຮົາຈະມາຊື້ເຄື່ອງສຳອາງ ທີ່ແທ້ເຮົາມາຫາບ່ອນຫໍ່ຂອງຂວັນນະທຸກຄົນນະ ຫໍ່ຂອງຂວັນໃຫ້ພໍ່ບ້ານຕອນນີ້. ດຽວເຮົາໄປຊອກບ່ອນຫໍ່ຂອງຂວັນກັນເດີ ວ່າຢູ່ບ່ອນໃດ.
ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍຫາເຈີລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ກ່ອງຂອງຂວັນຄືຫຼາຍແຮງ ແລະສຸດທ້າຍເນາະ ເຮົາກໍຕັດສິນໃຈເອົາແບບກ່ອງນະຈ້າ.
ทุกคน ตอนนี้ห่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปกินชาบูกัน แล้วก็เดี๋ยวเฮาไปเซอร์ไพรส์พ่อบ้านนะจ๊ะ คิดอยู่ว่า เอ๊ะ สิเซอร์ไพรส์มื้อนี้หรือมื้ออื่นเช้าดี เดี๋ยวต้องขอเบิ่งสถานการณ์ก่อนจ้ะ อร่อยไหมพ่อบ้าน
ອາການຕອນນີ້ຄືມາແລ້ວທຸກຄົນ ຄືແບບເບື່ອອາຫານແຮງ ຊາບູກໍກິນໄປໜ້ອຍດຽວ.
ทุกคน เรามีของขวัญให้พ่อบ้านนะ ให้พ่อบ้านเปิดดูดีกว่า นี่
แน่ว่า เอ๊ะ มันทำอะไรยุกยิกยุกยิก
ลุกมา
ฮะ
เปิดค่อยๆ นะ ให้ทุกคนดูด้วย
โอ้ ก็ว่าอยู่มันดุกดิกดุกดิก
ค่อยๆ เปิดนะ เออ เปิดข้างหน้าดีๆ
อีหยังเนาะ ฮะ จริงเหรอน้องนี่ ถามจริง เฮ้ย
คือหยัง
เฮ้ย มัน 2 ขีด แสดงว่ามีลูกเหรอ จริงเหรอ อุ้ย เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอ ถามจริง
เอ้า
โทรไปบอกแม่ก่อน โทรไปบอกพ่อ โอ้ย จริงเหรอ โอ้ย จะได้เป็นพ่อคนแล้ว จะมีครอบครัวแล้ว
2 ขีดทุกคน
อื
อันนี้คือดีใจหรือยังไง จังได๋พ่อบ้าน
ใช่เหรอ จริงเหรอน้องนี่
ฮะ
จริงเหรอ
เอ้า พี่อ๊อฟว่าล้อเล่นเหรอ
ไม่ น้องไม่น่าจะล้อเล่นนะ นี่น้องไปตรวจตอนไหน จริงเหรอ โอ้ย
แดงแป๊ดเลย
จริงเหรอ น้องตรวจตอนไหน
ฮะ ไม่บอก
เฮ้ย ดีใจจัง จะเป็นพ่อคนละ โอ้ย
สบายดีทุกคน วันนี้พามังกรน้อยไปฝากท้องครั้งแรกนะจ๊ะ
<laughs> มังกรน้อยนี่ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะยังไม่รู้เลย
ยังบ่ฮู้เลย
<laughs>
นี่ มังกรน้อย พาไปฝากท้องครั้งแรกเลยนะทุกคน
ใช่ วันนี้นะครับพาคุณแม่มาตรวจครรภ์ครั้งแรกนะครับเป็นไงบ้างน้องนี่
พุงเริ่มออกแล้ว
อืม
หมอบอกว่าอีกอาทิตย์หน้าให้มาใหม่มาเจาะเลือด แล้วก็ มาตรวจพุงแต่ว่าห้องนี้มาหัน
อืม
หมอให้ฉีดวัคซีนก่อนไข้หวัดใหญ่ก่อนแล้วก็ มาตรวจเต้านม
อืม
ว่าแบบว่า เวลาที่เขามีลูกเขาสิให้แบบน้ำนมลูกได้บ่
อืม อืม
คือลูกจะสามารถเข้าเต้าได้บ่ถ้าสมมติว่าเข้าเต้าบ่ได้หมอก็ต้องหาวิธี เฮ็ดตั้งแต่แรกเลย
โอเค
ดี
สบายใจอุ่นใจโลด
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
โอเค
ถามแต่แม่บ้านพ่อบ้านเป็นจั่งใด
ตื่นเต้น ก็ยังไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะมีเจ้าตัวน้อยมีลูกแล้ว ก็คิดว่า เราจะต้องระมัดระวังตัวใน การใช้จ่ายแล้วก็การใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นเพราะตอนนี้เราไม่ใช่อยู่กันสองคน เรามีเพิ่มอีกหนึ่งชีวิต มาเจอกันเด้อลูก
มาอีกแล้วทุกคนรอบสองนะจ๊ะพามังกรน้อยไปฝากพุง รอบแรกก็คือที่นุนีบอกแหละยังบ่ทันได้มีหยังก็คือมีเป็นฉีดวัคซีนนิดหน่อยแต่ว่ามื้อนี้หันนะสีเขาเจ้าเอิ้นหยังอัลตราซาวด์อะพี่อ๊อฟ
สวัสดีครับ อาจารย์สาวเห็นตัวน้อย
อัลตราซาวด์แล้วก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังแหน่นะทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตนะจ๊ะเดี๋ยวไปโรงหมอก่อน
บ๊ายบาย
ทุกคนไปอัลตราซาวด์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปเจาะเลือดนะทุกคน ตอนนี้คือถ้าจ่ายเงินอยู่นะทุกคน หมอบอกน้องแข็งแรงมาก หัวใจเต้นดีมาก นี่เอารูปมาโชว์ด้วย นี่
อืม
น้องแข็งแรงมาก หมอบอกหัวใจเต้นแรง เดี๋ยวเดือนหน้าจะมาตรวจอีกรอบเนาะ หมอบอกเดือนหน้าอาจจะรู้เพศแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือเดือนปลาย เนาะ เดือนหน้าก็คือ หมอนัดอีกเทื่อก็คือเกือบ3เดือนอาจจะรู้เพศน้องแล้ว ดูคนหลงลูกมาก พ่อบ้านหลงมาก
มาแล้ว เจ้าตัวน้อยของพ่อ
ฝากเอ็นดูและติดตามน้องมังกรน้อยของนุนีกับพี่อ๊อฟด้วยเด้อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งดุๆเด้อ ขอบใจหลายๆสำหรับคำอวยพรจากทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ